มาเห็นเลยนะ เออ นะ มีเห็ดหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่ได้เปิดนะ FC จะเดินเดินดูเฉยๆ ไม่ได้เปิดนะ เออ โอ้ เดี๋ยวเดินดูเฉยๆ ป๊าดพี่น้อง เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง โอ้โห เต็มเลย อู้ ไข่เต็มเลยพี่น้อง ป๊าด มัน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  โอ้โห อุตส่าห์ว่าไม่เปิดนะเนี่ย ไปดูสิ ป๊าดนู่น เห็นไหม ขาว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 จั๊วๆเลยนู่น นู่น ขาวขาวจั๊วๆเลยนู่น นู่น FC เอ้ยนู่น นี่ ขาวขาวจั๊วๆจั๊วๆเลยนี่ ป๊าดพี่น้องเอ้ย ขาวขาวจั๊วๆจั๊วๆเลย คุณออนสวัสดีจ้า เออ โอ้โห ดู สวยมากเลยทุกคน โอ้โห สวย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  ไข่ทั้งนั้นเลยนะคะ ไข่ทั้งนั้นเลย งาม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  งาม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  ป๊าด งามแท้ งามงามงาม งาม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  อุตส่าห์ว่าจะไม่เปิดนะเนี่ย โอ้ มันขึ้นมาเองเลยนะทุกคน เออ มันขึ้นมาเองเลยนะ ป๊าด สวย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  นี่นะคะ FC มันกำลังแบบดอกแบบตูมๆเลยอะ เนี่ย ดอกตูมๆเลยนะคะทุกคน นี่ คุณศรีนวลสวัสดี เพราะว่าย่าจะได้มีเห็ดทำกับข้าวเนาะ เพราะว่าของไอ้แดนก็เดี๋ยวไปดูหลังบ้านไอ้แดนเนาะนะคะ เพราะว่าบางทีก็ป้าไทยบ้านก็จะมาเก็บเนาะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้ย่าชิไว้ทำกับข้าว นี่ นี่นะคะ จ้ะ ของไอ้แดนเดี๋ยวจะไปหาดูหลังบ้านค่ะ ว่าพอได้ทำน้ำพริกไหม เพราะว่าวันนี้ว่าจะตำน้ำพริกเห็ดฟางนะ เมื่อวานเห็นคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่นะ หลังบ้านเนาะจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยเก็บตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปให้ย่าไปทำกับข้าว อันนี้เห็ดหลังบ้านนะคะ ที่เก็บไปแช่ไว้ เพราะว่าถ้าได้น้อยก็จะไปแช่แข็งไว้แบบนี้แหละนะ เดี๋ยวเอาไปให้ย่าชิด้วย ผสมกับที่ไปเก็บเมื่อกี้อะตรงกองของป้าแตนนะ เนี่ยค่ะ นะเอาไปให้ยาชิเผื่อเพิ่นทำกับข้าวเนาะนะคะ ไป <laughs> พอดีไปเปิดประตูแล้วก็แวะไปตรงกองเห็ดป้าได้นิดนึง เนี่ยเก็บอันนี้เก็บมาให้ อันนี้ของข่อย เก็บหลังบ้านแล้วปาดขาแล้วแช่ไว้
มา โอ้
ยังไม่ได้ทำกิน
พอดีต้มเลยเนี่ย
ก็เลยเอาไหมเผื่อต้มไป
โอ้ขอบคุณค่ะ
อันนี้แช่แข็งไปละลายน้ำเด้อ
ละลายน้ำโอ้ตัวนี้ละลายน้ำจ้าจ้าจ้า
<laughs>
พอดีต้มเลยตอนจ้า
ไปเปิดประตูแล้วก็เดินเลยไปนู่น
โอ้แบบมันออกอีกแล้วเนาะแอนเนาะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเก็บมาให้ย่าต้มดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวของข่อยจะเก็บไว้ ไอ้ตำน้ำพริกนิดหน่อย มันตัวกิ้งกือไอ้ตัวแดงๆมันน่าจะกินเชื้อย่า
บอก
มันไม่ค่อยออก
โอ้แม่นใช่สงสัยจะใช่
เนี่ยยังไม่ได้ไปดูงงมากเลยใส่ตั้ง17ก้อน
อืม
อ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละ
จ้ะ
ขอบคุณจ้า
จ้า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 
คุณวีโวสวัสดีตอนเช้านะฮะเป็นกำลังใจให้
สวัสดีครับพลทหาร สวัสดีครับผม พลทหารเสือ
ขอบคุณนะครับ
พลทหารเสือได้กี่วิวแล้ว
ขอบคุณคุณวีโวครับผมขอบคุณคุณพี่นงรักนะฮะ
เสือฉันเจอแอปใหม่หน้าตาเหมือนเราเปรียบเลย
คุณสุจิตรานะครับ
แอปไหนอีก
แอปใหม่
อืม
เดี๋ยวจะบอกแอปใหม่
อืม
แอปเนี้ยเล่นแล้วหน้าตาเหมือนมากเลยเหมือนตัวเองเลย
เป็นทหารเหมือนกัน
เป็นธงชาติไทยตรงนี้เลย
อืมอืม แต่อันนี้มันเป็นแอปเกาหลีมั้ง
แอปเกาหลีอัน
เออมันก็เลยไปทางเกาหลี
นี้แอปประเทศไทยเลย พอดีเราตื่นมาตี 4เราเล่นเลย
แต่ของเราก็
แทนที่อะไรสดในสิเล่น TikTok
แต่ แอปเกาหลีของเราก็ยังดูเป็นเราอยู่นะ ไม่ค่อยเพี้ยนเท่าไหร่
พี่แอน ค่อยอะตื่นเมื่อคืนนี้ค่อยตื่นมาเที่ยงคืนเปิดโทรศัพท์เครื่องนั้น
เออ เออเออ
ตุ้ยไปเลย
ทำไม
มันหมดเน็ต จำได้ไหมที่เราบอกว่าตี 4อ่ะ
วันที่เติมเน็ตให้เขา7 วัน
เขาบอกว่าวันหมดวันที่ 4
หมดแล้ว หมดวันที่4 4จริงๆ
ติ้วติ้วจริงๆเลยปิ้วไปเลย
เออมันก็ถึง มาถึง 23:59
โอ้ ไม่อยากเชื่อเลย ว่าบ้านหลังนี้ล้อมรอบไปด้วยมะละกอ ดู
เป็น
โอ้โห
เขาเป็นไอ้ ฟาร์ม
ดูเปียกลำไย
อุ้ยโอ้ FC วันนี้เราได้หวานปากแล้วพี่น้อง เปียกลำไยอันนี้อุ้ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูนะ ว้าวทำไมน่ากินอย่างนี้
ยังไม่มีใครกินเลยยกไปกินที่โดม
สุดยอดนะนี่
ดูดู
โอเค
ดู
บาดู
FC ที่เดินทางมาร้านหลวงปู่วันนี้สั่งกาแฟหนึ่งแก้วได้ข้าวเหนียวเปียกลำไย
ข้าวเหนียวเปียกบอก
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
สุดยอดมากสุดยอดนะคะ FC
น่าสนใจน่าสนใจโปรพิเศษนะฮะ
อยู่เทียงนี้ไม่มีคำว่าอด มีแต่คำว่าจะเหินพังเหินพังแปลว่าอ้วนอ้วน อีเทียนอีเทียน เขาว่าจื้อจีดจื้อจีดแต่เหินพังนะคะคือ
ซื้
ทุกวันทุกวันก็จะอ้วนขึ้น
อลำไยสาวปานถุงนึงนั่งแกะหมดเลย
เอ้า ใส่นี้ด้วยใช่ไหม
ไอ้นี่ของเสือนี่
ก็นี่แหละ
เหรอ
ลำไยสาวปานี่แหละ
โหในนี้เขาใส่มะพร้าวอ่อนใส่ลำไยด้วย
ใช่
มะพร้าวอ่อนที่เรากินเหลือเมื่อวาน
โอ้ขอบคุณป้าไทยบ้าน
มะพร้าว
กินได้
วันนี้
อ่อนข้าวเหนียวแล้วก็ลำไย
ขอบคุณป้าไทยบ้านวันนี้ที่ทำให้เราได้กิน
อย่าลืมไม่เป็นไร เอาอาวุธไปด้วยติดตัวไป
อาวุธก็คือถ้วยกับช้อน
เออ
อ่ะวันนี้หวานปากค่ะ ขอบคุณแม่ครัวนะฮะคุณป้าท้ายบ้านนะฮะ
ใช่
ไปส่องดูซิอันไหนไม่มีเมล็ด
นี่เมื่อวานเรา ปอกแล้วลูกสุกอ่ะแต่มันไม่มีเมล็ด
โอ้ นี่นะครับต้นพันธุ์นี้นะ FC ไม่มีเมล็ดนี่
ไม่มีเมล็ดนะ
ต้นนี้นะคะ
ต้องรอต้นนู้นต้นดกๆนะต้องรอมันสุก
โอ้ต้นดกๆนู้นนะคะนู่น ป๊า
ต้องรอต้นนู้นก่อนนะตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ
ด คือหลังบ้านเขานี่ล้อมรอบไปด้วยมะละกอนะ
มีทั้งหมด5 ต้น
5 ต้นนะคะทุกคน5ต้นนู่น6ต้นยังไม่ขึ้นนู่น อันนี้อีกต้นหนึ่งนะนี่กำลังดกเลย
นู้นมีตรงนี้อีก 7ต้นข้างล่าง
นี่ นู่น ตรงบ้านย่าที่ก็กำลังยาวเลย FC คือพวกเราไม่ได้อดเรื่องมะละกอนะ แต่ว่า SN น่ะนานๆจะตำทีหนึ่ง นะไม่ค่อยได้ตำ เขาบอกว่ามะละกอไปแกงส้มก็อร่อยนะ
แกงส้มปักใต้เขาแกงส้ม
อันนี้เมนูอะไรคะตอนเช้าน้ำพริกบอก
นี่แหละต้มต้มต้มบวบไม่รู้บุษย์ได้กินป่ะแต่
โอ
กิน้
อะ
ต้มไปเลย
ไอเขากับข้าวเขาจะเสร็จแล้วพี่น้องปะเดี๋ยวเรายังเด็กนักเรียนแล้วเดินทางปลอดภัยนะคะ นะนี่ค่ะ ต้องเอารถกระบะไปส่งเด็กนักเรียน เมื่อวานนี้ร้านกาแฟเปิดใหม่ นะร้านกาแฟเปิดใหม่แล้วนะคะ FC ท่านใดที่มา ที่วังปู่ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะหรือ FC ท่านใดที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากสนับสนุนนะสั่งเลี้ยงหรือใครอยากให้แอนกินทั้งเดือนเลยก็อย่าลืมนะคะบอกได้นะคะ นะบอกว่าอุ้ยให้แอนกินทั้งเดือนเลยไม่ใช่กินกาแฟนะแอนไม่ได้กินกาแฟนะก็เป็นอย่างอื่นค่ะไม่ว่าจะเป็นองุ่นโซดาน้ำแดงนะคะแล้วก็นมเย็นนะคะชาเขียวได้อยู่นะคะจ้ะเพราะว่า สามารถนะคะเขาเรียกสนับสนุนให้ YouTube ได้กินบาริสต้าคนใหม่ค่ะน้องปุ๊ <laughs> น้องปุ๊ค่ะน้องปุ๊ก็เขาเรียกว่าฝึกนะฝึกเนาะ นะ น้องฝึกน้องปุ๊นะคะก็ชงก็ รสชาติอร่อยค่ะถูกใจอย่างไอเรนเนี่ย ไม่ชอบกินแบบ มันมาก มันอย่างเงี้ยนะคะไม่ชอบกินแบบ หวานมากอะไรเงี้ยคือเป็นแบบกลางๆเงี้ยเขาก็ชงได้แบบ เขาเรียกว่าพอดีกับรสชาติของเราเนาะนะคะก็ถูกใจค่ะ นะอ้าวมาเปิดเห็ดเพื่อที่จะทำการรดน้ำด้วยนะคะ ใส่เชื้อเห็ดไปตั้งเยอะตั้งแยะเลยแล้วทำไม เห็ดไม่ค่อยขึ้นเลย ตอนแรกราก็เดินดีดีเนาะ โอ้ย อ่ะเห็นแล้ว2 ลูก3 ลูก อ่ะนี่นะคะ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาดูซิ จะได้เห็ดเก็บไหมนี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริกนะคะนี่ ก็คือตำน้ำพริกไม่ได้ตำเยอะนะคะตำแต่พอกิน ว้าวกำลังออกสวยๆเลยทุกคนดู ดูสวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้มาดูทางนี้ นี่นะมันโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่ลูกหนึ่ง อ่ะอึ๊บ เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อยว้าว โอ้สวยจังเลยพี่น้อง โอ้โห ดูนะพี่น้อง ปาด ใหญ่ๆเลย ใหญ่ๆ โอ้ <laughs> โอ้โหมันบานแล้วพี่น้องดู ปาดใหญ่ๆเลยพี่น้องดู โอ้โหได้ตำน้ำพริกพอดีเลย นี่ค่ะได้ตำน้ำพริกพอดีเลยนะท่านผู้ชม มาก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยเนาะ เรานี่ มาก็ไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูสิปาดพี่น้อง เชื้อกำลังเดินอยู่ อ่ะ นี่ ใหญ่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  ใหญ่ทั้งนั้นเลย มาดูตรงนี้ว้า นี่ไงมันหล่นไปข้างล่างพี่น้องนี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม คุณผู้ชมดูท่านผู้ชมนี่ นี่ขึ้นใหม่แล้วนี่ปาดสวยๆสวยๆที่เพาะใหม่นี่สีขาวขาวเนาะสวยเนาะ มันขึ้นแบบสีขาวนะ FC นี่ที่เพาะใหม่นะ นี่นะคะเดี๋ยววันนี้จะรดน้ำเห็ดนะแล้วก็เปิดให้เขาหายใจนะสักพักหนึ่งแล้วก็จะปิดไว้คืน โอ้อันนี้เขามาโผล่ที่ต้นนี้เลยเหรอ <laughs> ดูเขามาโผล่ที่ต้นกล้วยเลยดูนะท่านผู้ชม นี่ ดูนะคะท่านผู้ชม โอ้โหดู ได้ตำน้ำพริกพอดีแล้ว อันนั้นยังเล็กอยู่เก็บไว้ก่อน ไว้ก่อน อันไหนเล็กก็ปิดไว้ก่อนเอาแต่ใหญ่ๆไป ว้าวว้าวโอ้ได้ตำพอดี นะได้ตำพอดีเลยนะ เนี่ยกิ้งกือกิ้งกือเต็มเลยนี่ มันกินเชื้อเห็ดไปหรือเปล่าเนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ยอันนี้ก็ไม่ขึ้นเลย เนี่ยไม่ขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวรดน้ำก่อน เดี๋ยวเราจะฉีดแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ปัง ปัง เสียบปลั๊กน้ำให้แม่หน่อยค่ะลูก เสียบปลั๊กน้ำหน่อยเดี๋ยวรดเห็ดก่อนลูก เพราะเห็ด เพราะว่ามันโดนแดด FC มันก็เลยแห้งแล้ว เพราะฝนไม่ตก ฝนไม่ตกเราก็ฉีดไป ฉีดให้มันชื้นก่อน แล้วเราก็เปิดแล้วเราก็ไว้ สักพักหนึ่งแล้วค่อยปิดนะคะ ตรงข้างๆนี่ก็ใส่เยอะอยู่เด้ อ้าวมีเห็ดดอกหนึ่งนี่เกือบเดินเหยียบเลยนี่มันโผล่ขึ้นมานี่ FC เอ้ยหนู ด้านหลังก็เพาะเชื้อเห็ดละโงกด้วยนะอยู่ต้นยางนา รดต้นยางนาด้วย แล้วก็มีเห็ดปลวกเห็ดอะไรด้วยนะคะ นี่ ให้ฟางมันชุ่มนะ FC ถ้าไม่ชุ่มมันเดี๋ยวมันก็ไม่ออกเนาะ ต้องให้ฟางมันเปียกด้วย พอเรารดชุ่มๆเสร็จแล้วเราก็เอาผ้าปิด นะแล้วก็อบไว้นะจ้ะ เชื้อมันก็จะเดินดี FC เราเห็นอีกดอกหนึ่งนี่นะคะทุกคน มันมาขึ้นอยู่ติดกับก้อนหิน นี่นะคะ รดน้ำแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะมาปิดผ้านะ เราค่อยมาปิดผ้าเนาะนะคะท่านผู้ชม ไม่รู้เห็ดบานหมดหรือยังรีบกลับมาเด้อคู่หูน่ะ เพาะเห็ดไว้น่ะ นะ อันนี้เราแอบเปิดนะ FC เราแอบเปิดเห็ดเขานะพี่น้อง ว้า โอ้โห เห็ดบานเลยพี่น้อง นู่น โอ้โหดู โอ้เห็ดบานเยอะเลย ว้าทุกคน บอกดาด้าด้วยรีบกลับด่วน เห็ดบานแล้ว <laughs> นะ ฝากถึงป้าดาด้วยนะคะคลิปไลฟ์สดนี้หรือคลิปนี้นะฮะ ถ้าป้าดาดูอยู่นะ นี่นะคะดูนะ เห็ดของคุณ มันบานหมดแล้ว นู่นแน่นเลยพี่น้องนู่น <laughs> ดูมันบานพี่น้องดูมันบานแบบแน่นเลยนู่น นะคะ อ่ะนี่นะคะ อันนี้เปิดดูเฉยๆนะคะ อุ้ยเก็บไม่ได้ค่ะไม่ใช่ของเราเราอย่าไปเก็บไว้ให้เขา จ้า โอ้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวให้เจ้าของเขามาเก็บนะคะ เราดูเฉยๆ เราส่องดูเฉยๆ FC นะคะจ้ะเอสเอ็นไม่เอาหรอกค่ะ ไม่ขึ้น เห็ดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะอ่ะปิดให้ผลคืน ดูเฉยๆค่ะ ดูเฉยๆนะคะ ให้เจ้าของเขามาเก็บเอง เพราะว่าคอยไม่เอาของใคร ปิดให้เป็นคืนปิดให้เป็นคืนพี่น้อง ปึ๊บนะดาดาเอ้ยนะ ตรงนั้นก็จะน่าจะบานด้วยแหละนะตรงนั้นเห็นบานแล้ว บานเยอะเลยนะคะ บอกดาด้าด้วยเด้อรีบมาเก็บเห็ด นู่น บานแล้วนู่น ไปโรงเรียนแล้วนะคะ น้องฟาง ตอนนี้อากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเปรี้ยงๆเลยท่านผู้ชม